จ้า ตอนนี้ก็อยู่ในรถไปส่งอ้ายจะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง มาส่งอ้ายอยู่แฟรงก์เฟิร์ตไอ้ไหนไอ้ไหนถ่ายวิดีโอนี่อันนี้ อันนี้อ้าย อันนี้ก็หลานไปส่งอ้ายกับหลานจ้ามื้อนี้
เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อไทย
กลับแล้วกลับกลับไทยแลนด์แล้วคุณอันผู้โซเฟอร์คือน้องเขย ผู้ข้างขวาน่ะคือ คือที่รักคือที่รักพี่ใหม่ <laughs> ที่รักหันหน้ามาหน่อยที่รัก ที่รักเอ้ยหันหน้ามาแน่เท้า เออ
ไม่มีไม่มี
<laughs>
<laughs> โนนะ
อันนี้ก็น้องสาวลาคอยน้องตุ้ยเสเสี่ยวเจ้านอนมาสุดทางน้องตุ้ยเพิ่นเมาค้างเพิ่นเมาค้าง
จ้า เมาค้างนอนตื่นแต่เช้า
<laughs>
จะตาย นะค่ะ
เขาจะลองจะรับให้กระป๋อมละช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างทางเด้อพี่น้อง อ่ะหญ้ากำลังเขียว กำลังเขียวขจี มันสิเข้ามันสิเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง จักจักชั่วโมงมาเฮามานี่จนมาเฮาว่ามาแต่หกโมงบ่หกโมงครึ่ง
จะหกจะหกกันโมงเช้าออกมา
ออกเอ่อจากบ้านจากฮัมเบิร์กมาแฟรงก์เฟิร์ตกะหกร้อยหกร้อยกว่าเอ่อจักกิโลเมตรจุน
ห้าห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่ากิโลเมตรพี่น้อง
เออห้า
ไปกลับกับพัน
ห้าชั่วโมงนะ
อืม ออกจากบ้านหกโมงครึ่งตอนนี้ก็สิบโมงแล้วพี่น้อง เหลืออีกจักกิโลเมตรจังฮอด
เหลือร้อยสองกิโล
เหลืออีกร้อยสองกิโลเมตรก็ฮอดฮอดเอ่อแฟรงก์เฟิร์ตแล้วพี่น้อง สั่นโอ้ยไม่ไม่กันสั่นกันไม่ได้หมาเอ้ยก็ได้ไม่เซลฟี่ <laughs> เบิ่งเบิ่งหน้าคนเมาค้างน้องตุ้ย
จะตาย เออ
สิซูมให้เบิ่งข้างหน้าพี่น้อง
อุ้
ไม่โอเวอร์ค่อยมาคืนให้เธอจะหมาอยู่นะอีบอ
ย ประมาณร้อย
เธอจะหมาอยู่มั้งเหรอ
โอ้ สั่นสั่น
ไม่โอเวอร์
ว่าเหรอ โอ้
ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ เบิ่งวิวข้างนอกพี่น้อง เบิ่งวิวข้างนอก อืม
นะ ว่าบรูเบอร์เบอร์แต่งตัวลงมา
ก็สั่นแค่นี้ก็นอบ๊ายบา
เดี๋ยวนี้ว่าเขาจะไปงานแต่งงานเพื่อแต่งตัวจบแต่มันนี้
ย